เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทุกฝ่ายนะคะก็ต่างส่งกำลังใจเชียร์ทีมที่ตัวเองอยากจะให้มีแต้มนะคะแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกมคิดหนักเลยว่าจะชนะหรือจะเสมอดี เพราะว่าทำดีเสมอตัวมากนะคะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยมันแบบถ้าเราชนะนะมันนี่คือการส่งแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลชัดๆเลยบางคนก็บอกว่าถ้าเราไม่ชนะเราลุ้นแบบหนีตกชั้นก็มันก็ไม่ไหวนะ ในฝากฝั่งของอาร์เซนอลต้องการ 3 แต้มเรียกได้ว่านี่คือ 3 แต้มสำคัญของพวกเขาเลยนะคะ แต่นั่นแหละค่ะสุดท้ายจบด้วยผลการเสมอ 1-1 แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าบรูโน่แฟร์นันด์ยิงประตูให้กับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็หนีไม่ไหวหนีไม่ได้กลายเป็นว่าดีแคนไรส์ค่ะมายิงประตูให้กับอาร์เซนอลบุกมาเอาเสมอปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 หลังจากจบเกมนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลถึง 15 แต้มด้วยกัน ปัจจุบันลิเวอร์พูลค่ะเตะมากกว่า 1 นัดนะคะมีอยู่ที่ 70 แต้มในขณะที่อาร์เซนอลมีอยู่ที่ 55 แต้ม
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นแมตช์ที่ 28 แล้วนะคะ พวกเขามีอยู่ที่ 34 แต้ม อยู่อันดับที่ 14 ของตารางนั่นเองค่ะ ส่วนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้หลงป่าไปแพ้ฟอเรสต์ 1-0 ในช่วง 10 นาทีท้าย ในขณะเดียวกันทางด้านของสิงห์บลูเชลซีคูคูเรยายิงประตูให้กับเชลซีเปิดรังเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้1-0 ทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นไปอยู่อันดับที่ 5 ของตารางค่ะ แต่ต้องบอกว่าอันดับที่ 2 ถึง 9 นี่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะถึงแม้ว่าเชลซีจะขึ้นมาอยู่top 4 แต่ตารางคะแนนของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทิ้งห่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากนะคะ ทิ้งห่างเพียงแค่1แต้มเท่านั้น รวมทั้งทีมอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลก็มีโอกาสที่จะขยับแซงกันได้ทั้งนั้น เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะยังเหลืออีกประมาณ 10 เกมที่เหลือเนาะมันมีโอกาสที่ตารางคะแนนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ดิบอกไปค่ะว่าตารางคะแนนมันมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่า gap ความห่างเนี่ยมันห่างกันอันดับแค่1แต้ม2แต้ม3แต้มอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้พรีเมียร์ลีกยังคงเข้มข้นและสนุก ทีมที่ทิ้งห่างมากที่สุดเหนือใครนั่นก็คือจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะที่ มีแต้มที่ทิ้งห่างทางด้านของอาร์เซนอลถึง 15 แต้ม แต่อย่างที่บอกค่ะว่าทางด้านของอาร์เซนอลยังมีแมตช์ตกค้างอยู่1นะคะ ถ้าหากว่าอาร์เซนอลสามารถเก็บชัยชนะแมตช์ตกค้างได้ มันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถขยับเข้าใกล้ลิเวอร์พูลได้อีกนะคะ แต่ถ้าหากว่าเก็บไม่ได้แล้วลิเวอร์พูลไม่สะดุดเลย โอกาสที่แชมป์จะอยู่ในมือของลิเวอร์พูลสูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันคือช่วงท้ายโค้งของพรีเมียร์ลีกแล้วค่ะ เราไปที่บทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้ากันหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าแน่นอนว่านักข่าวจ้องถามว่า โอ้ยโอกาสในการลุ้นแชมป์ของคุณเนี่ยหมดลงหรือยัง มิเกล อาร์เตต้าก็ได้บอกนะคะว่าพวกเขาเนี่ยรู้ดีว่าหลังจากนี้คือมันจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกแมตช์แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคือเวลาที่เหมาะสมหรือยังที่จะพูดว่าตัวเองเนี่ยหมดลุ้นแชมป์แล้วส่วนผลงานในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าตัวเองเนี่ยหงุดหงิดมากๆ เพราะว่าทางด้านของการครองบอลต่างๆเนี่ยคือดูดีกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายก็คือดันไปเสียประตูก่อนในครึ่งแรก และหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆด้อยลงด้อยลงทีละ10 15 เมตร หรือ 20 เมตรนะคะ แต่เจ้าตัวก็มองว่าคือภาพรวมเนี่ยอาร์เซนอลคือทำได้ดีกว่า มันก็เลยเป็นเกมที่เรียกว่าน่าเสียดายสำหรับมิเกล อาร์เตต้านะคะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าเสียดายหงุดหงิดทุกสิ่งอย่างรวมอยู่ในเกมเกมนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเราเองก็เข้าใจทางด้านของมิเกล อาร์เตต้าเนาะคือถ้าว่าแบบเอ้ยแบบฟุตบอลด้วยความคือฟุตบอลอ่ะคือแค่รูปเกมดีครองบอลดีอย่างเดียวมันไม่ได้อ่ะคือการจบสกอร์คือมันก็ต้องดีด้วยเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ คืออย่างที่บอกแล้วฟุตบอลมันคือความคลาสสิกค่ะ ก็ต้องมารอดูว่าต้องมารอดูว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถเอาชนะในเกมที่เหลือได้ไหมเพราะว่าทุกเกมหลังจากนี้ของพวกเขาคือสำคัญโคตรจะสำคัญเรียกได้ว่าสะดุดไม่ได้รวมถึงลิเวอร์พูลเองก็สะดุดไม่ได้เช่นกันค่ะ